ครับ เชิญ ท่านประธานนะครับได้วางพวงมาลาถวายความเคารพครับ และเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะครับเชิญครับ
เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้า นายธวัชชัยรอดงาม นายอำเภอหนองสองห้อง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานรักษากิจ องค์กรเอกชน สมาคม ชมรม และประชาชนชาวอำเภอหนองสองห้องทุกหมู่เรา จึงได้มาพร้อมกันณที่นี้ เพื่อแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที และน้อมรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงคุณอันประเสริฐยิ่ง ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงเป็นอัจฉริยบุรุษ และทรงสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศไทยนานับประการ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช เสด็จพระบรมราชสมภพ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ สืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ห้า แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม สิริพระชนมายุได้ ห้าสิบแปด พรรษา นับเวลาที่ทรงปกครองสยามประเทศ ได้ สี่สิบสอง ปี พระราชกรณียกิจที่ได้ทรงปฏิบัติ ในรัชสมัยของพระองค์นั้น มีอเนกอนันต์เหลือที่จะคณานับได้ จึงขอยกเอาพระราชกรณียกิจที่สำคัญบางประการ มากล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณ ดังต่อไปนี้ ด้านการเมืองการปกครอง พระองค์ได้ทรงปรับปรุงระบบการบริหารราชการแผ่นดิน ให้ก้าวหน้าทันสมัย เป็นแบบอย่างกระทรวงทบวงกรม ดังเช่นอารยประเทศ ก่อให้เกิดประสิทธิภาพ และเป็นพื้นฐานระบบการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทยมาตราบเท่าทุกวันนี้ ในรัชสมัยของพระองค์นั้น เป็นระยะเวลาที่ลัทธิล่าอาณานิคมกำลังแผ่ขยาย คุกคามประเทศที่ด้อยพัฒนา ทั้งในเอเชียและแอฟริกา แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ ในการที่ทำรงดำเนินรัฐประศาสโนบาย ด้วยความสุขุมยิ่ง ทำให้ประเทศไทยยังคงดำรงความเป็นเอกราชตลอดมา ด้านเศรษฐกิจ พระองค์ได้ทรงปรับปรุงระบบการคมนาคมต่างๆ เช่น การรถไฟ ถนนหนทาง การไปรษณีย์โทรเลข เป็นต้น ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย มั่นคงและเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้น ยังผลให้ประสบนิกรทั้งชาวไทย และชาวต่างประเทศ ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ได้อยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้ากัน ด้านความเจริญก้าวหน้าทางสังคม พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงพื้นฐานด้านการศึกษา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงเรียนหลวง วัดต่างๆ ทั้งในหัวเมืองชั้นใน และหัวเมืองชั้นนอก เพื่อให้ประชาชนทั่วไป มีโอกาสเข้ารับการศึกษาโดยเท่าเทียมกัน พระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งอีกประการหนึ่งคือการเลิกทาส โดยที่พระองค์ได้ทรงพิจารณาเห็นว่าการมีทาสนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความล้าหลัง ไร้ซึ่งความเป็นธรรมในสังคม จึงทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชบัญญัติการเลิกทาส รศหนึ่งร้อยสี่สิบสอง และให้มีการเลิกทาสโดยเด็ดขาด เป็นการปลดเปลื้องทุกข์ของพสกนิกร ใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่าน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ทรงทศพิธราชธรรมอันประเสริฐ ทรงปกครองพระไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ประหนึ่งบิดาปกครองบุตร เป็นที่เทิดทูนศรัทธาของประชาราษฎร์เป็นอย่างยิ่ง ชาวไทยทั้งมวล จึงได้พร้อมกันขนานนามพระองค์ว่า พระปิยมหาราชจนถึงปัจจุบัน แม้พระองค์จะเสด็จสวรรคตเป็นเวลานานปี ประชาชนชาวไทยยังคงจดจำ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ โดยไม่ได้เสื่อมคลาย ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งเหล่าข้าราชการ และประชาชนชาวอำเภอหนองสองห้องทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ร่วมจิตอัญเชิญดวงพระวิญญาณของพระองค์ แม้จะทรงสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นใด ขอได้โปรดทรงรับเครื่องราชสักการะ ที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้น้อมเกล้า น้อมกระหม่อมถวายณที่นี้ด้วยเทอญ
ครับ